สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนุ่นน่าน นักศึกษาวิศวกรรมเครื่องจักรกลหนัก มทร.อีสาน วันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับหลักสูตรสุดเจ๋งที่มีแห่งเดียวในประเทศไทย รู้ไหมคะ รถขุด รถตัก รถบดที่เห็นตามงานก่อสร้าง ที่นี่คือแห่งเดียวในไทยที่สอนวิศวกรรมเครื่องจักรกลหนักโดยตรงระดับปริญญาตรี นี่คือโลโก้ Heavy Engineering ของเรา มีรถขุดสีเหลืองบนพื้นสีแดง แสดงถึงพลังแห่งเครื่องจักร และเรามีดอกไม้ประจำสาขา คือต้นพุทธรักษา สื่อถึงความเป็นสิริมงคล และการคุ้มครอง เหมาะกับวิศวกรที่ต้องดูแลความปลอดภัยในการทำงานกับเครื่องจักรขนาดใหญ่ เรื่องราวต้องย้อนไปถึงปี 2508 ตอนนั้นยังเป็นวิทยาลัยเทคนิคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้สร้างโรงงานเครื่องจักรกลหนัก เป็นโรงฝึกงานให้นักศึกษา ปวส ช่างจักรกลหนัก ในยุคนั้นเราผลิตช่างเทคนิคฝีมือดี ออกไปทำงานทั้งกรมทางหลวงและภาคเอกชน พวกเขาคือผู้เชี่ยวชาญซ่อมบำรุงเครื่องจักรขนาดใหญ่ ปี 2548 ยกฐานะเป็น มทร.อีสาน การเรียนการสอนยังเน้นระดับ ปวส แต่ความต้องการของอุตสาหกรรมเริ่มเปลี่ยน ต้องการวิศวกรที่มีความรู้เฉพาะทาง ปี 2560 เป็นปีประวัติศาสตร์ เปิดหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิศวกรรมเครื่องจักรกลหนักครั้งแรก คณาจารย์ผู้บุกเบิกที่เป็นศิษย์เก่า ปวส ของเราเอง อย่างรองศาสตราจารย์ wiwat apisithpinyo รุ่น 17 อาจารย์ธีระ ฮวบขุนทด รุ่น 27 อาจารย์อภิวัฒน์ เพชรวงศ์ รุ่น 33 และผู้ช่วยศาสตราจารย์กิตติ แก้วชาติ คณาจารย์ท่านเหล่านั้น ท่านเล็งเห็นว่า อุตสาหกรรมต้องการวิศวกรที่เข้าใจระบบไฮดรอลิกส์ ระบบส่งกำลัง และโครงสร้างเครื่องจักรหนักโดยเฉพาะ ปี 2565 ปรับปรุงหลักสูตรครั้งใหญ่ เพิ่มระบบควบคุมอัตโนมัติ และ Predictive Maintenance ที่ใช้ AI และ IoT ทำนายเครื่องจักรจะเสียเมื่อไหร่ ซ่อมก่อนพัง ปี 2567 ย้ายมาสังกัดสาขาวิศวกรรมยานยนต์ เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรม ปี 2569 จะปรับปรุงครั้งยิ่งใหญ่ รองรับเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าในเครื่องจักรกลหนัก แบ่งเป็น 2 วิชาเอก วิชาเอกแรก วิศวกรรมเครื่องจักรกลหนักแบบดั้งเดิม เน้นไฮดรอลิกส์ขั้นสูง เครื่องยนต์ดีเซล วิชาเอกที่ 2 วิศวกรรมเครื่องจักรกลหนักและยานยนต์ไฟฟ้า เน้นมอเตอร์ไฟฟ้า แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ และ Autonomous ลองนึกภาพ รถขุดขับเองได้ ใช้ไฟฟ้า ไม่มีมลพิษ ทำงานแม่นยำด้วย AI นี่คืออนาคตที่เรากำลังสร้าง เราคือแห่งเดียวในประเทศไทยที่สอนวิศวกรรมเครื่องจักรกลหนักโดยตรงระดับปริญญาตรี เราผลิตวิศวกรนักปฏิบัติ ไม่ใช่แค่เก่งทฤษฎี แต่ลงมือทำได้จริง ซ่อมได้ วิเคราะห์ปัญหาได้ บริหารจัดการเครื่องจักรหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากโรงงานเล็กๆ ปี 2508 วันนี้เราคือหลักสูตรวิศวกรรมเครื่องจักรกลหนักแห่งเดียวในไทย พร้อมก้าวสู่อนาคตยานยนต์ไฟฟ้า ถ้าคุณหลงใหลเครื่องจักรยักษ์ อยากพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ และพร้อมก้าวสู่อนาคตเทคโนโลยีเครื่องจักรกลหนัก หลักสูตรวิศวกรรมเครื่องจักรกลหนัก มทร.อีสาน รอคุณอยู่ค่ะ พบกันนะคะที่ Heavy Engineering